กลับเข้าสู่ช่วงอาหารรอบดึกของเรานะฮะได้ยินว่าว่ามาว่า ในคืนนี้เป็นอาหารตะวันตกนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นเจ้าของร้านยังสวยมากอีกด้วย
โอ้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 อย่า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 มาอย่ามาแหมมาอวยกันเองแบบนี้พี่ก็เขินเหมือนกันนะจะเอาพิซซ่าพิซซ่าบายานีมาออกอากาศนี่มันก็ไม่งามนะมันคนกันเองอะ
เออพี่ครับจนจนป่านนี้แล้ว <laughs> ไม่ใช่พี่ครับหมายถึงอันนั้นอันนั้นถูกนะใช่แต่คราวนี้ต้องยกโอกาสให้คนอื่นบ้างนะฮะ
อ่ะ อ๋อเหรอฮะ
ร้านของคนนี้เนี่ยเออเป็นร้านเล็กๆนะเป็นร้านสเต็กนะครับเห็นว่าเปิดไม่นานนี่ลูกค้าก็เต็มแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าชอบอะไร ไม่รู้ว่า
เจ้าของหรือว่าสเต็ก
<laughs> ชอบนั่น แต่ได้ยินว่าอร่อยมากนะครับแล้วก็วันนี้ก็เลยอยากจะให้ทีมงานพามาเอามาให้ผมชิมก่อนเลยนะฮะ นี่คือทาโก้ใช่ไหมอันนี้เลย โอ้โห ของผมหมดเลยแล้วกัน ก็เห็นว่า
จะจะจกปลาสนิทเลยไม่กล้า
<laughs> อันนี้ผมผมกินอันนี้แล้วกันนะฮะ
คุณคุณเนื้อพี่ปลาแยกกันเลยนะ
ครับ ได้ผมกินเนื้อแล้วกันนะฮะ แล้วก็ ครับ
ตายเนื้อเขาดูนิ่มไม่เหมือนเนื้อพี่เลยนะเหนียวทีเดียว <laughs> เป็นไง
อืมอร่อยครับ
คุณไม่ลาดเหรอ
อร่อยมาก
เกวงเกวีอะไรเงี้ยโดยโดยเนื้อยังอร่อยใช่ไหม
อร่อยแล้วครับอืม อร่อยมากครับอร่อยมาก
คุณพ่อคะ
ครับ
จริงๆที่ร้านเขามีโอ้โหอีกหลายเมนูให้ได้ชิมกันเพียบจริงๆนะคะถ้าอย่างนั้นเราตามไปที่ร้านเพปเปอร์คอร์นบางซื่อค่ะ
มื้อค่ำนี้นะคะ วี ไอ พี ขอพาไปดินเนอร์หรูๆ ในราคาที่สัมผัสได้กับร้านอาหารอิตาเลียนบรรยากาศดี รสชาติโดนใจ กับร้านเปปเปอร์คอนบางซื่อใกล้แยกบางโพ ร้านนี้มีเมนูเด็ดทั้งซุปสลัด สเต็ก สปาเกตตี้หลากหลายเมนูเลยล่ะค่ะ แถมรสชาติก็ยังเป็นที่ติดอกติดใจบรรดาลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ แวะเวียนกันมาไม่ขาดสายอย่างที่เห็นเลย จนถึงวันนี้นะคะ ก็เปิดให้บริการความอร่อยมากว่า สิบสอง ปีแล้วล่ะค่ะ
ก็คือที่ตั้งว่า Peppercorn เนี่ยนะคะ เพราะว่าเมนูหลักของร้านเราก็คือพริกไทยดำซึ่ง peppercorn ก็แปลว่าพริกไทยดำก็เลยมีเป็นสองชื่อก็คือ peppercorn กับพริกไทยดำเพื่อให้คนเรียกง่ายขึ้น เราจะใช้วัตถุดิบที่ ดีแล้วก็ในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ไม่แพง
เมนูหลักของร้านนะคะ จะเป็นสเต็กพริกไทยดำค่ะ ที่มีทั้งสเต็กหมู สเต็กไก่ pork chop สเต็กเนื้อ สเต็กปลาอินทรีสเต็กปลาแซลมอน ที่แต่ละเมนูจะปรุงด้วยพริกไทยดำจัดจ้านเผ็ดร้อนถึงเครื่องถึงรสค่ะ หรือใครกลัวชิ้นเดียวไม่อิ่มก็สามารถสั่งเป็นสเต็กพริกไทยดำ double ที่จับคู่ได้ทั้งหมูและไก่ค่ะ ถ้ายังไม่จุใจก็ต้อง up size เป็นสเต็กพริกไทยดำรวมมิตรค่ะ จะมีทั้งสเต็กหมู สเต็กไก่ ไข่ดาว ไส้กรอก ขนมปัง แล้วก็ผักลวกมาให้เต็มจานเลยล่ะค่ะนอกจากจะเน้นหนักคุณภาพจนคับจานแล้ว ยังได้ใจคนชอบทานหนักๆไปเต็มๆค่ะ ส่วนใครที่ชื่นชอบสเต็กเนื้อรสชาติดีในราคาไม่แพงก็แนะนำเลยนะคะว่าห้ามพลาดร้านนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะคัดเฉพาะเนื้อไทยเฟรนช์หรือเนื้อโคขุนโพนยางคำเท่านั้น เพราะว่าจะเป็นเนื้อในประเทศที่มีคุณภาพสูง แต่ว่าขายในราคายุติธรรมค่ะ คือชั่งตามน้ำหนักสเต็กแต่ละจาน แถมยังมีเนื้อให้เลือกทานหลากหลายส่วนเลยนะคะ ทั้งทีโบนสเต็ก ribeye สเต็กและ striploin สเต็กค่ะ ซึ่งสเต็กแต่ละชนิดนะคะ ก็จะหมักด้วยเครื่องเทศและก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยดำเพิ่มความจัดจ้านด้วยพริกไทยดำเม็ดบดหมักจนเข้าเนื้อค่ะ แล้วจึงนำไปย่างบนเตาที่ไม่ร้อนจนเกินไป ค่อยๆย่างจนเนื้อสุกได้ที่ส่งกลิ่นหอมกรุ่นค่ะ หลายคนเวลาไปทานสเต็กก็ยังจะสับสนในการเลือกส่วนต่างๆของสเต็กอยู่นะคะ เพราะว่าเนื้อสำหรับทำสเต็กนั้นมีหลายส่วนค่ะ แต่ละส่วนก็จะมีความนุ่มมันเหนียวแตกต่างกันไป โดยทั่วไปเนื้อส่วนที่นิยมนำมาทำสเต็กนั้นมักจะเป็นส่วน ribeye ค่ะ หรือเนื้อวัวส่วนสันแหลมหรือว่าซี่โครงค่ะ เนื้อส่วนนี้นะคะจะนุ่มแล้วก็มีความเข้มกว่าส่วนอื่นๆค่ะ ส่วนทีโบนสเต็กก็คือ เนื้อส่วนสันนอกติดกระดูกค่ะ ซึ่งจะเป็นเนื้อสันชิ้นใหญ่ที่ตัดให้มีกระดูกรูปตัวทีติดอยู่ด้วย เนื้อส่วนนี้จะมีรสชาติดีและมีไขมันแทรกเล็กน้อย ช่วยเพิ่มรสชาติของเนื้อเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งถ้าเป็นเนื้อหมูในส่วนนี้เขาจะเรียกกันว่า pork chop ค่ะสำหรับส่วนที่เรียกกันว่า fillet หรือ tenderloin นั้น เป็นเนื้อส่วนสันในที่มีความละเอียดนุ่มที่สุด มีความฉ่ำไม่มีไขมัน แต่รสจะอ่อนกว่าเนื้อส่วนอื่นๆค่ะ striploin เป็นเนื้อสันขนาดใหญ่ที่มีการออกกำลังกายน้อยมาก เนื้อจึงมีแต่ความนุ่มแต่ว่าจะมีไขมันเยอะค่ะ เชอร์ลอยเป็นเนื้อวัวส่วนสันนอกติดมัน ซึ่งเป็นส่วนที่มีความเหนียวเล็กน้อย แต่ยังมีความชุ่มฉ่ำนิยมนำมาทุบด้วยค้อนก่อนนำไปย่างเพื่อเพิ่มความนุ่มนั่นเองค่ะ ส่วนการย่างสเต็กเนื้อนั้นจะนิยมให้มีความสุกของเนื้อหลายระดับค่ะ ตามความต้องการของลูกค้า โดยทั่วไปจะมี ห้า ระดับก็คือ rare คือสุกน้อยมากนะคะ เนื้อด้านนอกจะเป็นสีน้ำตาลบางๆ ส่วนเนื้อด้านในก็จะยังเป็นสีชมพู และเนื้อตรงกลางก็ยังเป็นสีแดงค่ะ medium rare ก็คือสุกน้อย เป็นระดับที่นิยมมากที่สุดค่ะ เนื้อด้านนอกเป็นสีน้ำตาล ส่วนเนื้อด้านในเป็นสีชมพู medium คือสุกปานกลางค่ะ เนื้อด้านนอกเป็นสีน้ำตาลเข้ม ส่วนเนื้อตรงกลางเป็นสีชมพู medium well คือสุกเกือบทั้งหมดค่ะ เนื้อทั้งหมดจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม โดยด้านในจะเห็นสีชมพูเรื่อๆเท่านั้น ความฉ่ำของเนื้อจะลดลงตามระดับนี้ค่ะ Well done คือสุกมากค่ะ เนื้อจะเป็นสีน้ำตาลเข้มและสุกทั่วทุกส่วน นอกจากเมนูสเต็กพริกไทยดำที่เป็นตัวหลักแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีเมนูชูโรงที่เป็นเมนูเด่นอีกหนึ่งเมนูก็คือ หมูทอดสอดไส้ชีส ที่จะใช้หมูส่วนเนื้อสันแล่เป็นแผ่นบางๆ ปรุงรสด้วยเกลือและก็พริกไทยเล็กน้อยค่ะ แล้วนำมอสซาเรลล่าชีสนะคะ มาวางไว้เป็นไส้ตรงกลางค่ะ แล้วจึงห่อเนื้อหมูให้มิดชิด คลุกด้วยแป้งสาลีก่อนนำไปชุบไข่และชุบเกล็ดขนมปัง แล้วเอาลงทอดในกระทะด้วยไฟกลาง จนแป้งเป็นสีเหลืองทองนะคะ เวลาทานนะคะจะใช้มีดตัดชิ้นหมูค่ะ แล้วไส้ชีสที่อยู่ข้างในเนี่ยจะละลายไหลทะลักออกมา เพิ่มความตื่นตาตื่นใจและช่วยเพิ่มรสชาติของหมูทอดให้เข้ากันได้เป็นอย่างดีค่ะ
ก็ชอบบรรยากาศ ตอนแรกเขามีห้องเดียว อืม แต่ว่าร้านนี้มีเป็นสิบปีแล้วนะ ที่นี่สเต็กอร่อยมาก แล้วก็ เอ่อชอบขนมปังกับทานเนยเนี่ยธรรมดามากแต่ว่าเนยเขาอร่อย หมดจานตอนนี้สั่งอีกจานหนึ่ง
ชอบคาโบนาร่าค่ะ
สเต็กหมูพริกไทยดำ
ก็คือ มันอร่อยอ่ะมันกลมกล่อมแล้วมันก็จะมีแบบตัวชีสอะไรอย่างเงี้ย
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาค่ะมันคือรสมันมันใช่มันพี่คือแบบเวลากินแล้วมันจะรู้ว่าเออผัดขี้เมามันต้องรสแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันกินแล้วมันติดใจมันก็เลยชอบอะไรเงี้ย
ผมก็ชอบสเต็กหมูพริกไทยดำเหมือนกัน คือหมูอะครับที่ร้านเนี้ยเหมือนแบบเขานุ่มนิ่มอะครับ มันแบบกินแล้วไม่เหนียวอะครับ
หากใครอยากจะลิ้มชิมรสอาหารที่มีกลิ่นพริกไทยดำและรสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้าน ก็ให้ลองแวะมาที่ร้านพริกไทยดำหรือร้าน Peppercorn บางซื่อค่ะ ร้านเปิดทุกวัน สอง เวลาก็คือ ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วคุณจะรู้ว่าอาหารดีๆในบรรยากาศหรูๆระดับ วี ไอ พี แต่ราคาสบายกระเป๋ายังมีมาให้ได้สัมผัสกันค่ะ
ต้องบอกเลยนะว่าเป็นร้านสเต็กที่ทั้งดูดีนะฮะบรรยากาศดีอาหารถูกปากคนไทยน่ารักมากๆเลยครับ
ใครที่ชอบต้องบอกว่าชอบอาหารหรูๆแต่ราคาไม่ต้องหรูคือไม่ต้องสูง อย่าพลาดร้านนี้นะคะ ร้าน Peppercorn นะคะ ส่วนคืนนี้อย่าเพิ่งหยิบอะไรนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ กลับมาพบกับความ วี ไอ พี แบบนี้ทุกค่ำคืนวันจันทร์ทาง Modern Nine ที วี ค่ะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้